จากที่ท่านผู้ชมได้รับชมคลิปก่อนนะครับของพ่อพลายเมฆา ที่อยู่กับน้องไพลิน แต่ล่าสุดเราได้พบว่า เจอน้องเมฆาเดินอยู่ตัวเดียวนะครับ ในคลิป ที่เราได้ถ่ายมามีเวลาแค่ 33 วินาที ได้ความว่า น้องเมฆานั้นมีท่าทีตื่นกลัว และเดินอยู่ตัวเดียว ยังไม่ทราบสาเหตุว่าทำไมน้องเมฆาจึงไม่อยู่ในโขลงแม่ด้วน หรืออยู่ในโขลงแม่พังหางยาว ครั้งก่อนยังเดินตามสาวไพลินอยู่ต้อยๆ แล้วทำไมตอนนี้จึงมาเดินอยู่ตัวเดียว หรือว่าน้องเมฆาของเราจะอกหักซะแล้ว หรือว่าแม่ด้วน ไล่น้องเมฆานี้กลับโขลง หรือว่าน้องพยายามเดินหาโขลงแล้วหาโขลงไม่เจอ ก็เลยเดินไปตัวเดียวอยู่อย่างนี้นะครับ ท่านผู้ชมเห็นว่ายังไงครับ